ฉันขอโทษ เชอะฉันขอโทษจริงๆทำให้พวกเธอผิดหวัง ฉันไม่เคยต้องการเธอด้วยซ้ำไป แต่ฉันก็เจ็บปวดกับไอ้เรื่องบ้าพวกนี้ด้วย ความผิดของฉัน มันเป็นความผิดของฉันนะ เจ็บ เจ็บปวด ทุกสิ่งทุกอย่างมันเจ็บปวด ก็ต้องทำร้ายกับ พ่อแม่ ทุกๆคน จะ ขอโทษนะเพื่อน ฉัน ฉันพลาดผิดไปเอง แก ทุกสิ่งทุกอย่างมาเริ่มจากแกใช่ไหม แก แกและเธอ แก มันเป็นความผิดของแกที่พังทุกอย่าง ไม่ ไม่ มัน มันไม่ใช่เรื่องจริง พวกเขาเกิดเปิดเครื่อง generator แล้วก็ ทำลายไปจะทุกอย่าง จะฆ่าแก โอ้
แก และป๊อปปี้ มันเป็นความผิดของแก ฉันจะฆ่าแกฉันจะฆ่าแกที่คนที่ทำร้ายฉันฉันจะฆ่าแกทิ้งฉันจะฆ่าแกทิ้ง อย่าไว้ใจใครทั้งนั้นจะพวกนั้นมันโกหกไปทุกอย่างแกมันโกหก ฉันไม่เคยอยากเป็นคนที่ดีกว่านี้เจ้ากลายเป็นคนที่เขาต้องการมันโง่เกินไม่ดีอะไร ดีเลย เออไม่ เออ ฉันขอโทษจริงๆฉันขอโทษ